สวัสดีครับ พบกับผมมงคลกะรัตนุถะในรายการ Doctor Fish Story ครับ episode นี้ครับ อยากจะมาชวนคุยครับในหัวข้อจะรักษาคนอย่างไรให้อยู่กับองค์กรไปนานๆนะใครที่เป็นผู้นำนะหรือเป็นผู้บริหารเนี่ยนะฮะผมว่า อี พี นี้ ต้องฟังอย่างยิ่งเลยนะฮะเพราะว่า แน่นอนครับถ้าเรามีคนทำงานที่ทั้งเก่งและดี นะผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยที่เป็นผู้นำหรือผู้บริหารเนี่ยก็คงอยากจะให้ลูกน้องคนนี้อยากทำงานกับเราไปนานๆจริงไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะรักษาคนเหล่านี้ นะครับเราจะต้องทำอย่างไรนะผมมีเคล็ดลับง่ายๆนะครับก็คือเอ่อ เอ็ม เค เอ บี ซี นะอันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอ่าเขาเรียกศัพท์ศัพท์เฉพาะนะฮะหรือว่าเป็น อ่าอะไรที่ ดูไกลตัวนะฮะ คราวนี้เรามาขยายความเล็กน้อยนะครับว่าไอ้คำว่า เอ็ม เค เอ บี ซี เนี่ยมันมีความหมายอย่างไรนะอย่างแรกเลยครับ M ตัวแรกก็คือ money ครับ แน่นอนครับคนเรา ทำงานเนี่ยนะฮะไม่มีใครหรอกครับทำงานฟรีเขาก็ต้องต้องการรายได้ที่สูงขึ้นนะสวัสดิการที่ดีๆทำงานแล้วรู้สึกมีความมั่นคงในชีวิตนั้นเนี่ยคนลาออกเนี่ยผมมองอยู่สองประเด็นนะก็คือหนึ่งเรื่องของตัวของรายได้นะฮะ คนบางคนอาจจะมีโอกาสที่ดีกว่าในองค์กรอื่นๆในเรื่องของรายได้เขาก็พร้อมที่จะที่จะโบยบินออกไปผมว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานะมันเป็นเรื่องปกตินะครับที่ที่เราจะต้องคิดแบบนี้เพราะว่าค่าครองชีพมันก็สูงขึ้นนะอีกประเด็นนึงครับก็คือคนลาออกเนี่ยก็จะออกเพราะเพราะตัวคนก็คือตัวผู้นำ ที่อาจจะไม่เกียรติลูกน้องนะฮะ ใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้องจนลูกน้องเขาก็ไม่อยากทนนะต่อผู้นำคนนี้ แต่ประเด็นแรกก็คือเรื่องของเงินล้วนๆเลยผมว่าเรื่องเงินเนี่ยก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้คนจูงใจอยากอยู่กับองค์กรไปนานๆหรืออาจจะทำให้คนไม่พอใจแล้วก็โบยบินออกไปนะไปอยู่องค์กรอื่นก็ได้นะเดี๋ยวนี้ก็จะมีการซื้อตัวกันเยอะนะฮะโดยเฉพาะบริษัทคู่แข่งนะถ้าเราถ้าเขาเห็นเนี่ยว่าคนคนนี้มีความสามารถนะเขาอาจจะพร้อมที่จะทุ่มเงินนะซื้อตัวคนดีๆคนเก่งออกไปนั้นองค์กรก็ต้องมีการจัดระบบในเรื่องของกระบอกเงินเดือนนะในเรื่องของอ่า เรื่องของการประเมินนะที่อาจจะต้อง มองในเรื่องของผลงานมากกว่าเรื่องอายุงานละเพราะการที่การที่เราจะเติบโตในในการทำงานเนี่ยผมว่าในอดีตเราอาจจะมองเรื่องของอายุงานนะใครอายุงานมากกว่าก็มีโอกาสโตกว่านะเมื่อตำแหน่งโตเงินมันก็ตามมาแต่ทุกวันนี้ผมมองในเรื่องของผลงานละถ้าผลงานดีกว่าถึงแม้อายุงานจะน้อยกว่าเขาก็ย่อมมีโอกาส โอกาสที่จะมีโอกาสที่จะได้เงินมากขึ้นอย่างธุรกิจผมเนี่ยฝึกอบรมเนี่ย ผมก็จะมีนโยบายให้ทีมงานผมเนี่ยใครที่มีความสามารถมากกว่านะฮะ อย่างเช่นสมมติอ่ะคนคนนี้สามารถตีกลองได้ผมก็อาจจะมี เงินเนี่ยนะฮะก็คือมากกว่าคนที่ทำงานทั่วๆไปที่ไม่สามารถพัฒนาตนเองจนสามารถตีกลองได้นะก็จะทำให้คนเหล่านี้เมื่อรู้ว่าอ่ะถ้าคุณมีความสามารถพิเศษมากขึ้นโอกาสของคุณก็มากขึ้นนะนั้นคนที่ไม่พัฒนาตนเองก็จะได้เงินเท่าเดิมก็ต้องย่ำอยู่กับที่ไป เห็นไหมครับเหล่านี้ก็คือมันเป็นเรื่องของการให้โอกาสคนแล้วก็ใครที่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องก็ย่อมมีโอกาสที่จะได้เงินมากกว่านะครับอย่างนั้นเรื่องของเงินเป็นปัจจัยหนึ่งนะที่ผมมองว่าคนที่เป็นผู้นำหรือผู้บริหารเนี่ยก็ต้องหันมาใส่ใจมากๆนะครับ ข้อที่สองครับคือตัว K K ก็คือ knowledge ครับก็คือได้ทำงานตามที่ตนเองมีความรู้ถนัดและอยากจะทำนะ คนเราครับเมื่อ เรียนมาแล้วเขาก็อยากทำงานตรงสายที่เขาเรียนมาแต่บางครั้งเนี่ยบางครั้งเราก็เลือกงานไม่ได้นะอย่างผมจบรัฐศาสตร์เนี่ยแต่มาทำงานในส่วนของ เอ่อ เอช อาร์ นะถามว่ามันตรงกับสายไหม ก็ไม่ตรงหรอกครับแต่มันก็พอจะทำได้แหละนะฮะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือผมผมรู้สึกว่าผมอยากทำงานเกี่ยวกับคนด้วยณตอนที่ผมเรียนจบผมอยากเป็น เอช อาร์ นะถึงแม้ผมไม่ได้จบทรัพยากรมนุษย์โดยตรงนะฮะแต่สิ่งสำคัญคือ สิ่งสำคัญคือคนส่วนใหญ่เนี่ยบางครั้งเขาก็อยากทำงานอ่ะตามความรู้ความสามารถเขาซึ่งถ้าเกิดมันไม่ได้งานในสิ่งที่เขาอยากทำจริงๆหรืออาจจะลองทำไปแล้วมันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการเขาอาจจะพร้อมโบยบินไปก็ได้นั้นเราอาจจะต้องกลับไปมองคนมากขึ้นแล้วว่า อ่าคนในองค์กรเราเนี่ยเขาทำงานแล้วมีความสุขหรือเปล่านะเขาเขาเหมาะสมกับงานตรงนี้หรือเปล่าหรืออาจจะต้องโรเตทให้เขาไปอยู่ในจุดที่เขาอยากทำเพื่อจูงใจคนเหล่านี้นะครับ ข้อที่สามครับก็คือตัว A นะ atmosphere ก็คือบรรยากาศที่ดีในการทำงานนะถ้าวันนี้เราเข้ามาในองค์กรเนี่ยแล้วบรรยากาศแบบคือเหมือนเข้ามา ในสงครามสงครามหนึ่งนะก็คือเอ่อต้องรบราฆ่าฟันกันตลอดเวลานะฮะพร้อมที่จะเอามีดปักหลังอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ก็ก็ทำให้เราเสียสุขภาพจิตนะในการที่จะ create การทำงานนะครับนั้นถ้าเรามาอยู่ในองค์กรที่ทุกคนพร้อมช่วยเหลือกันนะพูดดีๆต่อกันให้เกียรติซึ่งกันและกันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะมีพลังนะมีพลังในเชิงบวกในการขับเคลื่อน create งานใหม่ๆนะคิดโปรเจกต์ใหม่ๆในการที่จะทำให้ ผลลัพธ์เนี่ยมันดีขึ้นนะสร้างคุณค่าให้กับองค์กรได้นะครับนั้นบรรยากาศผมว่าก็เป็นเรื่องสำคัญที่สำคัญเหมือนกันนะที่เราอาจจะอ่าบางครั้งเนี่ยตัวของ ธุรกิจนั้นๆเนี่ยก็อาจจะต้องไปมองในเรื่องของอ่าภาพรวมด้วยนะสภาพแวดล้อมก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างเช่นอ่าโรงอาหารนะโรงอาหาร นะสะอาดสะอ้านไหมกับข้าวนะมีความหลากหลายไหมห้องน้ำห้องท่านะฮะอ่ามันอ่า เขาเรียก มันโอเคไหมนะครับ มันถูกสุขลักอ่าสุขสุขลักษณะในด้านของอ่า ความปลอดภัยไหมนะครับ คือหลายๆอย่างเนี่ยที่ผมมองว่า เหล่านี้ก็คือสภาพแวดล้อมในการทำงานมันก็ต้องต้องพร้อมด้วยนะ เครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานมีความพร้อมไหมนะครับ ถ้าถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นการจูงใจคนที่อยากทำงานกับเราไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาครับก็คือตัวที่สี่ครับก็คือตัว B ครับ B ก็คือ boss นะฮะหรือผู้นำนั่นแหละก็คืออาจจะเป็นผู้บริหารเป็นหัวหน้างานเป็น manager เนี่ยที่จะต้องพยายามดูแล คนก็คือลูกน้องของเราเนี่ยนะให้เขารู้สึกว่าเขาอยากทำงานนั้นคนที่เป็นผู้นำก็ต้องมีความเป็นกันเองไม่ถือเนื้อถือตัวไม่บ้าอำนาจนะไม่ใช้อำนาจในทาง ที่ไม่ถูกต้องนะครับนั้นอย่าลืมนะครับคนลาออกนะนอกเหนือจากปัจจัยในเรื่องของ money ก็คือเงินแล้วก็ไปเรื่องของคนก็คือผู้นำนี่แหละถ้าผู้นำเป็นคนที่ไม่สนใจในตัวของลูกน้องเลยนะครับไม่สอนงานนะเวลาผิดพลาดก็โบยกับลูกน้องนะครับ กดดันในเรื่องของเป้าหมายเนี่ยเหล่านี้ก็จะทำให้คนเนี่ยหมดกำลังใจในการทำงานได้ซึ่งก็ต้องระวังเหมือนกันนะซึ่งจากประสบการณ์ที่ผมบรรยายในเรื่องของ Smart Leader เนี่ย หลายๆองค์กรก็จะมีปัญหาในเรื่องของผู้นำค่อนข้างเยอะนะบางคนเก่งงานนะครับมีความสามารถมีความรู้มีประสบการณ์แต่กลับไม่สามารถบริหารคนได้ เพราะเขาไม่ไม่เข้าใจศาสตร์ของคนเขาไม่พร้อมที่จะเสียสละเขาไม่พร้อมที่จะดูแลคนในภาพรวมสเกลใหญ่ๆนะฮะเขาสนใจเพียงแค่ตัวเขาอย่างเดียวซึ่งแบบนี้ มันก็ยากครับที่จะสร้างทีมขึ้นมานะให้เกิดความรักความผูกพันความศรัทธาต่อตัวผู้นำนะครับ มาดูตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายเนี่ยประกอบไปด้วยตัว C ครับก็คือ Career Path ครับนั่นคือ ความก้าวหน้าครับในตำแหน่งงานที่สูงขึ้นเพราะเมื่อตำแหน่งสูงขึ้นก็จะตามมาด้วยเรื่องของ Money ครับก็คือค่าจ้างที่สูงขึ้นเป็นเงาตามตัวนั้นเขาก็ต้องมองแล้วว่า วันนี้เขาทำงานอยู่ในตำแหน่งเนี้ยอีกกี่ปีล่ะเขาจะ ขึ้นมาเป็น supervisor อีกกี่ปีล่ะเขาจะขึ้นมาเป็น ผู้ช่วยผู้จัดการอีกกี่ปีล่ะที่เขาจะขึ้นมาเป็นผู้จัดการหรืออาจจะเป็นฝ่ายบริหารในอนาคตต่อๆไปนะครับนั้นถ้าเขามองแล้วว่าโอ้โหกว่าจะขึ้นได้ต้องใช้เวลาหลายปีมากเพราะว่าคนเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆเลยนะฮะมันดูตำแหน่งแล้วมันตันเนี่ยเขาอาจจะพร้อมที่จะโบยบินไปเติบโตกับที่อื่นได้เสมอนะครับนั้นตรงเนี้ยในองค์กรเราก็ต้องวาง career path ให้ให้เหมาะสมด้วยนะครับแล้วก็ เพื่อทำให้เกิดการจูงใจนะฮะอย่างผมมีประสบการณ์ในการบรรยายอยู่องค์กรหนึ่งนะเป็นธุรกิจสินเชื่อนะครับซึ่งองค์กรนี้มีพนักงานหลายพันคนมากๆผมมีโอกาสไปบรรยายเขาเมื่อปีหกสิบเอ็ดนะฮะในหลักสูตร Smart Leader ประมาณยี่สิบรุ่นรุ่นละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบคนนะโดยประมาณโดยเฉลี่ยนะครับบางรุ่นก็ หนึ่งร้อยสามสิบ บางรุ่นก็ร้อยหนึ่งบางรุ่นก็ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะแต่โดยเฉลี่ยก็จะหลักร้อยขึ้นนะครับซึ่งจากที่ผมคุยกับผู้บริหารเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะมี career path ที่ค่อนข้างจะชัดเจนก็คือเขาดันคนภายใน เพื่อขึ้นมาเป็นหัวหน้างานนะครับสมมติคุณเข้ามาทำงานเนี่ยอยู่ในสาขาเป็นระดับพนักงานก่อนอาจจะปีสองปีมีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถมีความเข้าใจใน process งานเขาก็อาจจะปรับขึ้นมาเป็นหัวหน้างานเป็นหัวหน้าสาขาซึ่งอาจจะถูกโยกย้ายนะไปอยู่ตามที่ต่างๆเพราะเขามี ทุกๆจังหวัดยกเว้นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ นั้นธุรกิจเขาขึ้นโอ้โหเยอะมากๆนะนั้นเนี่ยโอกาสของเขาก็มีสูงนะเมื่อเขาขึ้นมาเป็นหัวหน้างานหัวหน้าสาขาเนี่ยนะฮะซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่าสวัสดิการเขาดีนะกินนอนอยู่ที่ที่นั่นเลยนะไม่ต้องเดินทางนะข้างบนคือที่นอนข้างล่างคือที่ทำงานแล้วก็ เขาเนี่ย ก็ให้โอกาสครับเมื่อคุณเป็นหัวหน้างานนะฮะแล้วก็คุณอาจจะเติบโตมาเป็นระดับผู้ช่วยผู้จัดการเป็นผู้จัดการเขตผู้จัดการสาขานะเป็นระดับบริหารต่อๆไปซึ่ง ซึ่งตรงเนี้ย อ่าเป็นเป็นเป็น career path หนึ่งที่ที่ค่อนข้างจะเห็นการเติบโตได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วเขาจะรู้เลยว่าอนาคตเขาอยากจะไปอยู่จุดไหนหรือบางครั้งเขาอาจจะถูกโยกย้ายไปอยู่ในจังหวัดอื่นๆแต่เขาก็จะมีในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่สามารถขอทำเรื่องกลับมาอยู่ในภูมิลำเนาคือบ้านเกิดของเขาได้นะครับแบบนี้ก็จะทำให้จูงใจคนและคน ไม่อยากลาออกจากการทำงานนะครับก็นี่คือ ห้าข้อครับในเรื่องของการที่เราจะทำให้คนเนี่ยอยากอยู่กับองค์กรไปนานๆนะครับผมสรุปนะก็คือ M ก็คือ money นะเรื่องของเงินนะค่าจ้างสวัสดิการต้องจูงใจ K ก็คือ knowledge คือเขาได้ทำงานในสิ่งที่เขาอยากทำมีความรู้ความสามารถนะครับ A atmosphere ก็คือบรรยากาศสภาพแวดล้อมการทำงานมันต้องดีนะ B ก็คือ boss ครับก็คือคนที่เป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้นำก็ต้องดูแลลูกน้องนะครับมีความเข้าใจนะมีการให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็สุดท้ายคือ C career path ต้องมีผังให้ชัดเจนนะครับว่าเขาจะเติบโตไปอยู่ในจุดไหนกี่ปีกี่ปีนะครับนี่คือสิ่งที่วันนี้ใครที่เป็นฝ่ายบริหารเป็นผู้นำก็ต้องกลับมามองเยอะๆแล้วก็สร้างกรอบสร้างระบบขึ้นมาเพื่อทำให้คนดีและคนเก่งยังอยากทำงานในองค์กรเราต่อไปนะครับก็ฝากติดตามรายการ Doctor Fish Story ครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์ครับผ่านทางช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Podbean Anchor นะหรืออ่าติดตามได้ทางแฟนเพจ Doctor Fish ก็ได้ครับ ดี อาร์ จุด ฟิต นะฮะหรือทาง ไลน์ นะก็คือ แอท ดี อาร์ ฟิต เช่นกันนะครับแล้วกลับมาเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ